รายการที่ สิบสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด ปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดเข้ากำไรสะสม เข้าระบบ ฟินจีแอล คลิก รายงานสินค้าคงเหลือ ใส่ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ กดโหลด กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงานรายงานสินค้าคงเหลือ กดตกลง กดดาวน์โหลด นี่คือรายงานยอดสินค้าคงเหลือต้นงวด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ยอด หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท และใส่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า กดโหลด กด Yes ร้อง ร้องขอรายงานสำเร็จ ได้รับรายงานสินค้าคงเหลือ กดตกลง กดดาวน์โหลด นี่คือรายงานสินค้าคงเหลือปลายงวด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ยอด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาท แล้วต่อมาบันทึกรายการรายวัน คลิกเพิ่ม ใส่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า คำอธิบายบันทึกบัญชี บันทึกบัญชีปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวดประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด เลือกผังบัญชี เดบิตสินค้าสำเร็จรูป สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาท เลือกผังบัญชี เดบิตต้นทุนขาย สามหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เลือกผังบัญชี เครดิต สินค้าสำเร็จรูป หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท กดบันทึก มาที่ร่าง กดอนุมัติ